สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาจัดทีมลงแรงกันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็มาในแผนของโค้ชเดชองนะครับ สี่สามหนึ่งสอง นั่นเองนะครับผม ก็ทีมผมก็ประมาณนี้นะครับผมเป็น full icon นะครับ ก็เจ็บไปเยอะอยู่นะครับกว่าจะได้มาแบบนี้นะครับผม <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปกด rank กันนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้ก็อยู่หน้า ranking แล้วนะครับ rank ก็หนึ่งสามสองเจ็ดเองนะครับผมนะโอเคผมเจอกับ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบครับผมน่าจะสนุกนะครับนะ โอเค มาครับ ก็ โอเคผมนักเตะค่อนข้างฟิตนะเดี๋ยวดูทีมเขาก่อนทีมเขาก็เป็น ไอคอนแมนยูสามคนนะครับที่เหลือก็เป็น legend หมดเลยนะครับผมโอเคไปกันไวๆครับผม โอเคครับผมมาครับทุกคน ก็เข้าสู่เกมนะครับผม เป็นทางฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นฝ่ายเริ่มเคลียร์ก่อนนะครับ โอเคครับผมเฟรนโดตอริสเคลียร์ไปที่ปีโลครับ ยังไงเวียร่าตัดได้ครับจังหวะนี้ โอเคเอาจ่ายติดอีกโดยจะได้สวนตั้งแต่ต้นเกมแล้ว <laughs> ชุลมุนอยู่นะครับผม เอาเจอราร์ดกับเจอราร์ดครับ คาฟูจ่ายติดอีกแล้ว จังหวะนี้ยังไงครับเจอราร์ดเปิดเข้ามาโอ้โหเกือบไปทุกคน วาเซียวตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับโอลิเวอร์คานออกมาคว้าไว้ได้ เบคเคนบาวเวอร์ครับวิเอร่า กาก้าไม่ถึงบอลว่ะโดนแบ็คแฮมตัดได้ครับผม แบ็คแฮม เอาแบ็คแฮมก็จ่ายพลาดเหมือนกันครับผมมาคาร์ดฟอร์ดครับ โอ้โหกะจะชิงหนึ่งสอง ยังไงครับ ตอเรส บอลยังคุกคิกคุกคิกนะครับผมนะ ยังแบบ คุมการครองบอลไม่ได้เลยครับทั้งสองฝ่ายนะครับผม โอเคครับมา แบ็คแฮมเอาโดนบุกมาบ้างครับรอบนี้ แคมเบลตัดได้ครับ กาก้าจ่ายไปทางขวาให้เจอราร์ดครับเจอราร์ดแทงช่อง โอ้โหไม่หลุดครับผม เขาอ่านทางถูกอะ โอเค มา อยู่ที่เออริเวอร์คานนะครับผม โอลิเวอร์คานเตะยาวขึ้นไป คาฟูครับ คาฟูมาที่วิเอร่า ใครวะ โดมินิเก้ครับ เล่นกับเรดฟอร์ดจังหวะนี้ยังไง เรียบร้อยโอ้โห ซัดได้ซ้ายนะครับผมนี่ครับจังหวะ replay นะ โรมินิเก้เล่นกับเรดฟอร์ดแค่สองคนนะครับผมแล้วโหดได้ซ้ายโอ้โห ตาข่ายเกือบขาดครับผม แหม่ โอเคครับขึ้นนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับผม นาทีที่ยี่สิบสามนะครับ โอเค มาลุยกันต่อครับ ก็ย้ำอีกทีนะผมนะ เจอกับแรงค์หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบนะครับผม ผมแรงค์แค่พันสามเองนะ โอเค มาครับบุกมาอีก วีร่า โอ้โหจ่ายติดครับผม เอาทะลักมาครับยังได้อยู่เรดฟอร์ดมาที่วีร่าวีร่าจิ้มมารูมินิเก้เรียบร้อยโอ้โหสองประตูต่อศูนย์ครับผม นี่ครับ บอลทะลักมาที่เรดฟอร์ดเรดฟอร์ดจิ้มขึ้นหลังไปที่วีร่าแทงมาที่รูมินิเก้ก็ปั่นเรียบร้อยเลยนะครับผมพลิกตัวยิงนะ โอเคครับผมสองประตูต่อศูนย์ครับ นาทีที่ เท่าไหร่ยี่สิบเก้าครับผม โอเคครับมาเล่นกันต่อ เบคเคนครับ กาก้าเอาไปเตะกันเองทำไมวะเนี่ย เรียบร้อยเลยทุกคนหลุดมาสองลูกนี้ ตอเรสบริคารออกมาโอ้โห อุตส่าห์แบบ บล็อกได้แล้วนะดูภาพช้านะครับ นี่ บริคารบล็อกได้แล้วนะแต่มันแบบ จังหวะสุดท้ายไปโดนตอเรสอีกทีหนึ่งครับผมก็เข้าประตูไปครับ โดนตามมาแล้วผมนะเป็นสองประตูต่อหนึ่งนะครับผม โอเคครับ เวลาเหลือเยอะผมไม่เป็นไร มาครับเล่นต่อ รูมินิเก้โอ้โหเสียหลัก พลาดเลยลูกนี้นะครับ ปีเตอร์เช็ค โยนมาที่เจอราร์ดครับผม ร็อบสันแบ็คแฮม เล่นกับตอเรสครับโอ้โหหลุดว่ะ เกือบไปทุกคน ดีที่ยังมีแคมเบลตามมาได้นะครับผม เอาแจ้งเตือน <laughs> ขออภัยด้วยครับทุกคน โอเคเล่นต่อ คาร์ลอสครับเจอราร์ด เจอราร์ดตัดได้ครับผม มาที่เรดฟอร์ดครับ เรดฟอร์ดถึงไหมอ้าวได้ด้วยโรมินิเก้ ยิงโอ้โหติดเซฟครับผม ซ้ำอีกที โอ้โหไม่ได้แล้วอะ โอ้โหเสียดายครับผมทุกคน อือเรียบร้อยเลยจบครึ่งแรกครับผม โอเคครับผมหมดเวลาครึ่งแรกนะครับก็ยังนำอยู่นะผมนะสองประตูต่อหนึ่งนะครับ ครองบอลได้มากกว่านิดหนึ่งนะครับ โอเคครับผม ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วชุดนี้แหละ นะครับ มาลุยกันต่อในครึ่งเวลาหลังครับ เป็นทางเราได้เคลียร์บ้างผมบุกจากซ้ายไปขวา แบ็คแฮมครับ เล่นยาวมาลูกนี้โอ้โหโดนชน เขาเล่นกันที่โอ้ยเกือบไปทุกคนเขาเล่นกันอยู่หน้าประตูตัวเองนะ เกือบ ฉกมาได้เลยเมื่อกี้ มาครับโดนบุกมาอีกแล้วครับผมเรดฟอร์ด กับแบ็คแฮมสองคนโอเคครับได้อยู่ สวนไปบ้างครับกาก้า กาก้าโยนมาที่เรดฟอร์ดได้ไหมโอ้โห เกือบไปทุกคน โดนกระแทกกระเด็นเลย นะครับโอเคครับผม บอลอยู่ที่ริมเส้นขวางขวา มาที่ปิโลครับ เจอราร์ดเรดฟอร์ดครับผม คือหลังมากาก้าตัดได้แบ็คแฮม แทงไปที่โอ้โหลึกไปหน่อยครับ แรงไปหน่อยครับผม บอลอยู่ที่ปีเตอร์เช็คครับ อุ้ยเกือบอีกแล้ว เขาเล่นแบบอื้อหือ โคตรแบบ เกือบไปทุกคน เขาเล่นแบบเร้าจัดเลยอะ <laughs> โอเคแบ็คแฮม โอ้โหแรงไปหน่อย บอลอยู่ที่ร็อบสันครับเล่นกับแบ็คแฮม โอเคครับเบคเคนเบอร์ตัดได้โอ้โหรีบจ่ายไปหน่อยครับ บอลอยู่ที่ปิโลเจอราร์ดครับ เจอราร์ดโอ้โหยังไงลูกนี้ โอเคครับผมมาถึงก่อนนะ แบ็คแฮม สาดยาวขึ้นไปครับผมรูมิดิเก้ ปาดกลับเข้ามากาก้าแทงลูกนี้หลุดด้วยครับผม หลุดแบบนี้ก็เปิดโหม่งเกมมิ่งโอ้โหเปิดโหม่งเกมมิ่งครับ นี่ภาพช้านะ แทงมาลูกนี้สวยอะ ไม่จับเลยนะคุณเปิดแล้วก็นี่เรียบร้อยเลยนะครับผม โขกลงพื้นด้วยนะ <laughs> สวยครับผมลูกนี้เปิดโหม่งเกมมิ่งนะครับ เอาทำไมช้าวะโอ้โห เรียบร้อยครับ เรียบร้อยเลยนั่นไง โอ้โหสามประตูต่อหนึ่ง แรงพันสี่ทุกคน โอ้โห เสียอารมณ์มาทุกคนจริงๆแล้วเมื่อไหร่แรงผมจะขึ้นบ้างวะเนี่ย <laughs> แล้วแบบเออเจอแบบเจอแรงเยอะทีไรแบบพอจะชนะแล้วโดนแบบนี้ทุกทีเลยนะ ก็ ทุกคนเจอแบบไหนกันบ้างนะครับก็คอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับฝาก subscribe กันด้วยนะครับผม เจอกันคลิปต่อไปครับบ๊ายบาย